ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567
โรงเรียน CHUMCHONBANSAOREEK ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านเสารีก ถนนพนาสว่างใต้ ตำบลพระเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ รหัสไปรษณีย์ 37180 โทรศัพท์ 082 624 848 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเนื้อที่ 15 ไร่ เขตพื้นที่บริการ โรงเรียน CHUMCHONBANSAOREEK รับผิดชอบจัดการศึกษาในพื้นที่เขตบริการ 3 หมู่บ้านดังนี้ 1. หมู่บ้านเสารีก หมู่ที่ 2 ตำบลพระเหลา 2. หมู่บ้านเสารีก หมู่ที่ 5 ตำบลพระเหลา 3. หมู่บ้านสว่างนาฝาย หมู่ที่ 9 ตำบลพระเหลา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 149 คน และมีจำนวนครูบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 15 คน
ส่วนที่ 1 ข้อมูลของผู้รับการประเมิน นายภัทรเทพ รักพรหม อายุ 57 ปี อายุราชการ 28 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน CHUMCHONBANSAOREEK วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ อันดับคศ3 เป็นประธานกลุ่มโรงเรียนพระเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ บรรจุสายบริหารสถานศึกษา เมื่อวันที่ 5 เดือนเมษายน พ.ศ. 2549
องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้ประชุมวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ร่วมกับครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา แผนปฏิบัติการของโรงเรียน ในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสอดคล้องกับนโยบายของสพฐ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีดังนี้ 1. มีโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียน CHUMCHONBANSAOREEK โดยแบ่งการบริหารงานเป็น 4 ฝ่ายที่ชัดเจน 2. มีแผนปฏิบัติการประจำทุกปีการศึกษา 3. การทำบันทึกข้อตกลง PA ของครูผู้สอน ครบตามจำนวน 4. ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และ 5. ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มี ID Plan ในการพัฒนาตนเอง 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการประชุมกำหนดนโยบายของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทางการศึกษาทุกคน และการมีส่วนร่วมจากองค์กรภายนอก ได้จัดทำแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานการบริหารสถานศึกษา โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการนำแผนปฏิบัติการไปใช้จริง บรรลุผลตามเป้าหมาย ผู้บริหารได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน เช่น การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ ได้แก่กลุ่มไลน์ผู้ปกครอง นักเรียน เพจ Facebook ของโรงเรียน และมีการส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีการเสริมสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับชุมชน รวมทั้งสืบสานวัฒนธรรมตามประเพณีท้องถิ่น ซึ่งได้รับความร่วมมือด้วยดีตลอดมา จึงได้รับการไว้วางใจ และมีการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนจากชุมชนอยู่เสมอ อย่างต่อเนื่องทุกปี เช่น มีการระดมทุนการศึกษา การจัดกิจกรรมเสารีคัพในทุกปีการศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการวางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้และคุณลักษณะบุคคล สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยยึดหลักการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ดังนี้ 1. หลักนิติธรรม 2. หลักคุณธรรม 3. หลักความโปร่งใส 4. หลักการมีส่วนร่วม 5. หลักความรับผิดชอบ 6. หลักความคุ้มค่า และการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา
ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ได้นำนวัตกรรมเสารีกโมเดล มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา จนส่งผลให้ได้รับรางวัลเด่นๆ ดังนี้ 1. การพัฒนางานตามที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู บุคลากร และสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีวิธีการดำเนินการที่ถูกต้องครบถ้วน เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในข้อตกลง PA นั่นคือ พัฒนาครูโดยใช้การนิเทศภายใน นำมาปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning นำมาสู่กระบวนการ PLC 2. สถานศึกษาได้รับรางวัล IQA Award จากสพฐ.ปีการศึกษา 2565 ระดับดีเด่น 3. รางวัลกิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา YC Youth Counselor งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2565 ระดับเหรียญทอง 4. รางวัลกิจกรรมยุวบรรณารักษ์ ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 และระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2565 ระดับเหรียญทองทั้งสองรายการ 5. ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ระดับ AA 6. รางวัลระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง โครงการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาสะอาด บรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่น่าดูน่าเรียนและปลอดภัย ประจำปี 2566
องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษดังนี้ เป็นประธานกลุ่มโรงเรียนกลุ่มพระเหลา และเป็นกรรมการสมาคมผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอพนา ปี พ.ศ. 2566 ถึงปี พ.ศ. 2567 กิจกรรมความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาดังนี้ 1. การทำบันทึกข้อตกลง MOU การประกันคุณภาพการอ่านการเขียนของนักเรียน ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ กับโรงเรียน CHUMCHONBANSAOREEK เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2566 2. การดำเนินการคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 3. นิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการกลุ่มพระเหลา 4. โครงการพัฒนาคุณภาพ ยกผลสัมฤทธิ์ในการคัดกรองนักเรียน ด้าน RTNT และ ONET ในกลุ่มโรงเรียนพระเหลา ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ โครงการปลดรั้วโรงเรียน องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้ปฏิบัติงานด้วยความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักความพอเพียง ประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติด เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนและร่วมมือกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ มีบทบาทในการเป็นผู้นำทางวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นผู้ปฏิบัติงานที่มีวินัย โดยรักษาและปฏิบัติตามระเบียบกฎเกณฑ์ ข้อตกลงที่กำหนดไว้อย่างราบรื่นมีความสุข ขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ